โรงเรียนราชประชานุเคราะห์56จังหวัดน่านนะครับเป็น โรงเรียนประเภทอยู่ประจำนะครับนะสังกัดสำนักบริหารงานการศึกษาพิเศษนะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะมีนักเรียน อยู่ทั้งสิ้น722 คนนะครับนักเรียนส่วนใหญ่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์นะครับนะซึ่งโรงเรียนเราจะมีนักเรียนกลุ่มชาติพันธุ์ทั้งหมดเลย 11 กลุ่มชาติพันธุ์นะครับโรงเรียนเนี่ย เปิดการเรียนการสอนครับทั้งหลักตั้งแต่ชั้นระดับประถมศึกษาจนกระทั่งถึงระดับมัธยมศึกษานะครับ12 ปีนะครับนะในหลักสูตรของการจัดเรียนการสอนของโรงเรียนเนี่ยจะมีทั้งหลักสูตรที่เป็น ทั้งสายสามัญแล้วก็สายวิชาชีพนะครับในส่วนของหลักสูตรวิชาชีพเนี่ยก็จะมีในหลักสูตรของวิชาชีพของคหกรรมนะครับซึ่งจะมีคุณครูศันสนีย์ประชากรและคุณครูแนนนะครับซึ่งคุณครูเนี่ยได้รับผิดชอบในเรื่องใน การจัดเรียนการสอนในส่วนนี้นะครับ หลังจากที่คุณครูศันสนีย์มีสภาพร่างกายที่ไม่เอื้อต่อการจัดเรียนการสอนนะครับแต่ว่าสภาวะในเรื่องสภาพร่างกายเนี่ยไม่ได้เป็นอุปสรรคนะครับคุณครูศันสนีย์เนี่ยสามารถที่จะสอนนักเรียนได้เป็นอย่างดีนะครับมีความเอาใจใส่มากกว่าเดิม เหมือนมีพลังในตัวนะครับมีพลังมีจิตวิญญาณตรงส่วนนี้นะครับ
ซอสส้มนะคะ ก่อนที่เราจะเปิดแก๊สเราต้องเอาส่วนผสมทุกอย่างใส่ลงไปในนะคะ กระทะที่เราเตรียมไว้นะคะอันดับแรกก็คือน้ำเปล่าค่ะ ยังไม่ต้องเปิดแก๊สนะคะ ครูบรรจุที่โรงเรียนนี้นะคะ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2555 จนถึงปัจจุบันนะคะ วิชาที่สอนนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับ สาขาอาหารและโภชนาการนะคะ เป็นของหลักสูตรปวช ที่โรงเรียนเปิดขึ้นนะคะ แล้วก็วิชาหลักๆที่ได้รับผิดชอบก็จะเป็นพวกสอนปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะคะ เป็นวิชาเบเกอรี่เบื้องต้นนะคะ อาหารว่างเบเกอรี่เพื่อการค้าขนมไทยพวกนี้ค่ะ ก็สอน มาได้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็มีโรคประจำตัวนะคะ ก็คือโรค ความดันโลหิตสูงนะคะ แล้วปรากฏว่าปี 2562 ค่ะ อยู่ๆก็คือ เส้นเลือดในสมอง มันปริออกมาค่ะ ก็คือแตกนิดเดียวค่ะ เพื่อนๆคณะครูผู้บริหารก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลทันทีค่ะ ก็เลยทำให้การรักษาค่อนข้างราบรื่น แล้วก็ฟื้นตัวได้เร็วค่ะ แล้วก็หลังจากนั้น ก็ใช้เวลาในการกายภาพบำบัดนะคะ ประมาณ 6 เดือนเต็มเลยค่ะ ช่วงที่หัดเดินใหม่ๆอะค่ะ จะเป็นช่วงที่แบบ ค่อนข้างที่จะสะเทือนใจมาก เพราะเหมือนเราเคยไปไหนมาไหนได้ แต่วันหนึ่งเราไปไม่ได้ จริงๆถามว่าเสียใจไหมก็เสียใจนะคะ แต่ว่าทุกอย่างในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้ว เราไม่สามารถย้อนหลังได้ ฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็คือต้องให้กำลังใจตัวเองเยอะๆ แล้วก็ เดินหน้าต่อไปค่ะ แต่ครูโชคดีที่ครูมีผู้บริหาร มีเพื่อนครูที่เข้าใจและทุกคนพร้อมที่จะ support ครูทุกคนค่ะ นักเรียนที่เรียนด้วยกันเขาก็จะรู้ว่าครูเป็นแบบนี้นะ เขาก็จะคอยถามช่วยเหลือว่า ครูอยากไปห้องน้ำไหมคะเนี่ยค่ะ ก็จะพาไป
แม่แนนนะคะเป็นแม่ที่สอนพวกหนูได้ทุกอย่างทุกเรื่องเลยค่ะ ตั้งแต่สิ่งที่ดีและไม่ดีครูเขาจะคอยบ่มเพาะสั่งสอนพวกหนูเป็นอย่างดีเลยค่ะ แล้วก็แบบอย่างที่หนูจะเอามาจากครูเขานะคะ ก็คือความอดทนค่ะ แล้วก็ความไม่ย่อท้อต่อหน้าที่ค่ะ ถึงแม้ว่าพวกหนูจะดื้อหรือว่าซนขนาดไหนครูเขาก็ยังพยายามที่จะสอนพวกหนูให้ได้ดีที่สุดค่ะ
รู้สึกว่าแม่แนนเหมือนแม่คนนึงเลยค่ะ แม่แนนคอยสั่งสอนแล้วก็แม่แนน บอกทุกอย่างค่ะว่าชีวิตข้างหน้าเป็นยังไงเราต้องอดทนแล้วก็เรียนรู้กับมันให้ดีที่สุดค่ะ หนูได้นำความรู้ที่แม่แนนให้ค่ะ ไปสร้างโอกาส ในขณะที่เรียนกับแม่แนนค่ะ ก็ได้รายได้เสริมค่ะ โดยที่ไม่เอาเงินพ่อแม่เลยค่ะ
ตอนที่ไปเห็นสภาพท่านเนี่ยก็คือท่านจะป่วยแบบครึ่งซีก อีกด้านซ้ายของท่านจะขยับไม่ได้ ก็จะทำให้การเคลื่อนไหวหรือการทำงานก็ไม่เป็นปกติ 100% หลังจากนั้นก็พยายามช่วยท่านโดยการสร้างแรงบันดาลใจ ไม่ได้สร้างคนเดียวนะครับ ให้นักเรียนช่วยด้วยนะฮะ แล้วก็ไป support ในการทำงานในหลาย ๆ เรื่อง อย่างเช่นการสอนในบางรายวิชาที่เราสามารถเข้าไปช่วยเหลือท่านได้ เราก็เข้าไปช่วยแนะนำให้ปรับวิธีเรียนเปลี่ยนวิธีสอนครับ
ที่กลับมานะคะก็คงจะเป็นเรื่องกำลังใจค่ะ เพราะว่าคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนครูนักเรียนทุกอย่าง ค่ะ ถ้าเราไม่กลับมาทำเป็นครูอ่ะมันเสียดายวิชาความรู้ค่ะ อย่างน้อยถ่ายทอดให้เขาได้ มีงานทำมีอาชีพ เลี้ยงตัวเองเลี้ยงครอบครัวได้เนี่ยค่ะ ตัวครูเองครูก็ไม่ได้เต็มร้อยทุกอย่าง แต่ครูก็ยังมีความมุ่งมั่นที่จะมาสอนหนังสือนะคะ มาสอนนักเรียน ทำทุกอย่างให้มันเหมือนปกติ ให้มันเหมือนเป็นชีวิตประจำวันปกติเลยค่ะนะคะ ฝากถึงเพื่อนๆครูทุกคนด้วยกัน ก็คืออยากให้ทุ่มเท ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ให้สมกับคำว่าเป็นครูค่ะ